สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคำถามและคำตอบที่น่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับการเผยแผ่ธรรมไพศาลค่ะ ถาม การเผยแผ่ธรรมไพศาลมีความหมายว่าอย่างไร ตอบ การเผยแผ่ธรรมไพศาล หรือโคเซนรุฟุนั้นมีความหมายหลายอย่างด้วยกัน ในที่นี้จะอธิบายความหมายด้านหนึ่ง ดังนี้ คำว่าการเผยแผ่ธรรมไพศาล มาจากข้อความที่มีอยู่ในสัทธรรมปุณฑริกสูตร บทที่ 23 บทเรื่องในอดีตของพระไภสัชยราชโพธิสัตว์ ที่กล่าวว่าหลังจากเราเข้าสู่ความดับแล้ว ในระยะ 500 ปีสุดท้าย เธอจะต้องทำให้มันแพร่หลายกว้างไกลไปทั่วชมพูทวีป และอย่ายอมให้มันหยุดชะงักได้ สัทธรรมปุณฑริกสูตร ฉบับภาษาไทย หน้า 474 พระศากยมุนีพุทธะ ทรงพยากรณ์ว่า ในสมัยธรรมปลาย สัทธรรมปุณฑริกสูตรจะแผ่ขยายไปอย่างกว้างขวางทั่วโลก คำว่าไพศาลหรือโคเซน ของคำว่าการเผยแผ่ธรรมไพศาลก็คือการประกาศออกไปอย่างกว้างขวาง ซึ่งก็หมายความว่า ให้ประกาศถ่ายทอดพุทธธรรมออกไปทั่วทั้งโลก คำว่าเผยแผ่หรือรุฟุก็คือ การทำให้แพร่หลาย แผ่ขยายออกไปในโลกอย่างกว้างไกล ในธรรมนิพนธ์หน้า 329 พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวว่า หากความเมตตาของอาตมานิชิเรนกว้างใหญ่ไพศาลแล้ว นัมเมียวโฮเรเงเคียวก็จะเผยแผ่ออกไป นอกจากจะเป็นหมื่นปีแล้ว ยังไปจนถึงอนาคตต่อไปด้วย พระนิชิเรนไดโชนินได้แสดงนัมเมียวโฮเรเงเคียวออกมา เพื่อที่จะให้เป็นธรรมะนำพาผู้คนที่เกิดมาในสมัยธรรมปลาย ให้ได้พบกับความสุข การเผยแผ่ธรรมมหัศจรรย์นี้ไปทั่วโลก เป็นการปฏิบัติเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลของพวกเรา พระนิชิเรนไดโชนินได้กล่าวไว้ในธรรมนิพนธ์หน้า 1337 ว่า หากศิษย์ของอาตมานิชิเรนมีความมุ่งมั่นตั้งใจศรัทธา แห่งต่างกายใจเดียวแล้ว ความปรารถนาอันยิ่งใหญ่แห่งการเผยแผ่ธรรมไพศาลก็จะสำเร็จผล การเผยแผ่ธรรมไพศาลเป็นคำสั่งเสียของพระนิชิเรนไดโชนิน ฉะนั้นจึงไม่ใช่เป็นสิ่งอื่นใด นอกจากจะเป็นภาระหน้าที่ของศิษย์พระนิชิเรนไดโชนิน ผู้ที่ตระหนักรู้อย่างลึกซึ้งในภาระหน้าที่นี้ และทำการต่อสู้อย่างจริงจัง ให้รู้แพ้รู้ชนะ ให้เป็นไปดังคำที่ว่า อยากจะให้คำว่าสมเพชหมดสิ้นไปจากโลก ซึ่งเป็นความปรารถนาอาจารย์โทดะ นายกสมาคมท่านที่สอง และนายกสมาคมทุกท่านที่ผ่านมา อาจารย์อิเคดะกล่าวว่า การเผยแผ่ธรรมมหัศจรรย์ให้กว้างขวางออกไปสู่มวลมนุษย์ในโลก และเปิดเส้นทางที่จะไปสู่ความสุขที่สมบูรณ์นั้น ก็คือการเผยแผ่ธรรมไพศาล จึงขอให้พวกเราแต่ละคนยึดถือธรรมมหัศจรรย์นี้เป็นรากฐาน พร้อมกับขัดเกลาชีวิตของตนเอง และก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่ย่อท้อ บอกกล่าวพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน ซึ่งเป็นธรรมะแห่งความสุขที่สูงส่งแก่ผู้คนทั่วไปอย่างกว้างขวาง ถาม ภาษาที่ใช้ในธรรมนิพนธ์นั้นอ่านยาก ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเข้าใจความหมาย ก็เลยไม่คิดที่จะอ่าน ตอบ ในกรณีการศึกษาค้นคว้าคำสอน สิ่งแรกที่เป็นรากฐานก็คือการอ่านธรรมนิพนธ์ นั่นเป็นการถ่ายทอดคำพูดที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจที่ยิ่งใหญ่ของพระนิชิเรนไดโชนิน ซึ่งเป็นพระพุทธะในสมัยธรรมปลาย ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถเข้าใจความหมายได้ทั้งหมด แต่ถ้าเราพยายามอ่านธรรมนิพนธ์อยู่เสมอๆ เราก็จะเข้าใจได้ถึงจิตใจที่ปรารถนาจะช่วยเหลือมวลมนุษย์ของพระนิชิเรนไดโชนินได้ อาจารย์โทดะ นายกสมาคมท่านที่สอง ได้กล่าวไว้ตอนหนึ่งว่า ในขณะที่ผมอ่านธรรมนิพนธ์ของพระนิชิเรนไดโชนิน ผมไม่ได้มุ่งไปที่ตัวอักษร แต่ผมปรารถนาที่จะได้เข้าใจหรือสัมผัสจิตใจแห่งความเมตตาอันยิ่งใหญ่ ความมั่นใจอันยิ่งใหญ่ ความเร่าร้อนที่จะช่วยเหลือมวลมนุษย์ และความมุ่งมั่นอันสูงส่งในการเผยแผ่ธรรมไพศาลของพระนิชิเรนไดโชนิน ผู้เป็นพระพุทธะ ตั้งแต่ยุคบุกเบิกของสมาคมโซคา ก็ได้มีการพยายามให้อ่านธรรมนิพนธ์พร้อมกับการศึกษาค้นคว้าอย่างจริงจัง ตามเจตนาดังกล่าว ผู้นำของสมาคมในช่วงต้นๆ ในประเทศญี่ปุ่น บางคนไม่มีโอกาสเรียนหนังสือที่โรงเรียน จึงไม่สามารถอ่านอักษรจีนหรือคันจิได้ก็มี แต่บุคคลเหล่านี้ก็มีจิตใจเร่าร้อนที่จะแสวงหาพุทธธรรม โดยต้องการที่จะสัมผัสกับเจตนารมณ์และธรรมนิพนธ์ ซึ่งเป็นหลักพื้นฐานของพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน ฉะนั้นพวกเขาจึงเริ่มต้นด้วยการฝึกหัดอ่านตัวอักษรกันก่อน ปัจจุบันพวกเขาจำนวนมากก็ได้กลายเป็นสมาชิกกลุ่มศึกษาธรรมที่มีความรู้ดี และทำการเคลื่อนไหวอย่างกระฉับกระเฉงอยู่ในขณะนี้ ถึงแม้ว่าจะลำบากเพียงใด หรือไม่มีเวลาในการศึกษาค้นคว้าก็ตาม สิ่งสำคัญอยู่ที่การมีจิตใจต้องการที่จะศึกษาพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน อาจารย์อิเคดะได้ให้คำชี้นำไว้ว่า สิ่งสำคัญก็คือ ความตั้งใจที่จะอ่านธรรมนิพนธ์ และพยายามสัมผัสจิตใจของพระนิชิเรนไดโชนิน แม้จะแค่เพียงเล็กน้อยก็ยังดี การมีจิตใจในการศรัทธาเช่นนี้ จะทำให้ตนเองเข้าไปอยู่ในวงโคจรของการบรรลุพุทธภาวะในชั่วชีวิตนี้ได้ จิตใจเช่นนี้จะทำให้วงโคจรของความสุขมั่นคงยิ่งขึ้น และเป็นพลังขับเคลื่อนเข้าไปสู่วงโคจรของการเผยแผ่ธรรมไพศาล ไม่ใช่เพียงแต่คิดว่าไม่สามารถเข้าใจได้ แล้วก็เลยหลีกเลี่ยงการศึกษา การกระทำเช่นนี้จะทำให้ความเติบโตก้าวหน้าไม่เกิดขึ้น จึงขอให้มานะพยายามศึกษาค้นคว้า โดยอาศัยเอกสารที่ขยายความหรืออธิบายความหมายของธรรมนิพนธ์มาเป็นตัวประกอบ ที่สำคัญก็คือ เมื่อมีข้อความตอนไหนที่ไม่เข้าใจ ก็ให้เข้าไปสอบถามรุ่นพี่ที่ปฏิบัติศรัทธาโดยไม่ต้องเกรงใจ ถาม รุ่นพี่เคยบอกว่า เมื่อเข้ามาศรัทธาแล้ว เราสามารถที่จะเปลี่ยนชะตากรรมหนักที่เราทำไว้ในอดีตให้ได้รับโดยเบาได้ อยากทราบว่าการเปลี่ยนหนักให้ได้รับโดยเบา มีความหมายอย่างไร ตอบ การเปลี่ยนหนักให้ได้รับโดยเบาคือ แทนที่เราจะได้รับเรื่องหนักๆ แต่เราก็ได้รับเพียงเบาๆ เป็นหลักธรรมที่มีกล่าวอยู่ในนิลวานสูตร นิลวานสูตรม้วนที่ 31 กล่าวว่า ด้วยพลังปัญญาของพระพุทธะ แต่เดิมมาเราจะต้องได้รับผลกรรมที่หนัก แต่ในชาตินี้เรากลับได้รับโดยเบา ในพุทธธรรมสอนว่า การกระทำทางกายวาจาและใจ ที่เป็นเรื่องดีหรือชั่วในอดีต จะสลักเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วไว้ในชีวิตของตนเอง การตอบสนองจะต้องปรากฏออกมาอย่างแน่นอนในอนาคต ในธรรมนิพนธ์ของพระนิชิเรนไดโชนิน ที่ชื่อว่า หลักธรรมเรื่อง การเปลี่ยนหนักให้ได้รับโดยเบา ธรรมนิพนธ์หน้า 1000 ได้สอนไว้ว่า บาปหนักที่ตนได้ก่อไว้ในอดีตชาตินั้น ด้วยพลังของการศรัทธาในชาตินี้ จะทำให้เราได้รับผลตอบสนองโดยเบา และชำระสะสางให้หมดไปได้ นอกจากนี้ในธรรมนิพนธ์เรื่องเกาะซาโดะ ธรรมนิพนธ์หน้า 959 ก็ได้อ้างถึงข้อความในพระสูตรที่กล่าวไว้ว่า การที่จะสามารถได้รับผลตอบสนองของบาปได้โดยเบาในชาตินี้นั้น เป็นเพราะด้วยพลังของบุญกุศลแห่งการพิทักษ์รักษาธรรมนี้ พลังของบุญกุศลแห่งการพิทักษ์รักษาธรรมก็คือ พลังผลบุญอันเกิดจากความพยายามที่จะปกป้องรักษาธรรมที่ถูกถ้วนแท้จริงเอาไว้นั่นเอง การเปลี่ยนหนักให้ได้รับโดยเบา ดังตัวอย่างกรณีที่เจออุบัติภัย เช่น อุบัติเหตุจากการจราจร การไม่มีอุบัติเหตุนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่ถึงแม้จะได้พบก็ตาม ก็อาจจะได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย ไม่รุนแรง จะต้องไม่ลืมว่าความยากลำบากที่เกิดขึ้นในขณะที่มีความศรัทธาอยู่นั้น เป็นลักษณะของการเปลี่ยนหนักให้ได้รับโดยเบาอยู่แล้ว ด้วยพลังแห่งบุญกุศล แห่งการพิทักษ์รักษาธรรม ที่ได้สะสมจากการศรัทธาในธรรมะที่ถูกถ้วนแท้จริง และพยายามบำเพ็ญเพียรอย่างจริงจังในชาตินี้ จะทำให้ชีวิตของเราสะอาดบริสุทธิ์ขึ้น มีพลังแห่งปัญญา และพลังชีวิตเข้มแข็งขึ้น ทำให้สามารถชำระสะสางบาปกรรมแห่งความทุกข์ให้หมดสิ้นไป และจะได้มาซึ่งสภาพชีวิตที่มีความสุขสมบูรณ์ที่เรียกว่า การบรรลุพุทธภาวะอย่างแน่นอน ถาม กัลยาณมิตรหมายถึงอะไร ตอบ มิตร หมายถึงเพื่อน กัลยาณมิตรก็คือ เพื่อนดี ฉะนั้นจึงมีความหมายว่า บุคคลที่นำพาเราไปสู่เส้นทางที่ถูกต้อง กัลยาณมิตรที่กล่าวไว้ในพุทธธรรมนั้น หมายถึงบุคคลที่นำเราเข้าไปสู่พุทธมรรค คำที่ตรงข้ามก็คือ อกัลยาณมิตร หรือเพื่อนชั่ว ซึ่งจะเป็นผู้ขัดขวางการบำเพ็ญเพียรพุทธมรรค และบอกกล่าวธรรมะที่ผิด ทำให้ผู้คนหลงผิด พระนิชิเรนไดโชนินได้กล่าวไว้ในธรรมนิพนธ์หน้า 7 ว่า อกัลยาณมิตรจะพูดจาอ่อนหวาน โกหกหลอกลวง ใช้วาจาที่ช่ำชอง จับจิตใจของผู้คน และทำลายจิตใจที่ดีงาม อกัลยาณมิตรจะใช้วาจาที่ช่ำชอง เพื่อทำลายจิตใจที่ดีงามของบุคคล ที่มุ่งแสวงหาพุทธธรรม ในปัจจุบันซึ่งตรงกับสมัยธรรมปลาย ตามความเป็นจริงแล้ว กัลยาณมิตรมีจำนวนน้อย ส่วนอกัลยาณมิตรมีจำนวนมาก ดังนั้น พระนิชิเรนไดโชนินจึงได้กล่าวไว้ในธรรมนิพนธ์หน้า 1468 ว่า เส้นทางที่จะเป็นพุทธะนั้น ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าการมีกัลยาณมิตร ในการบำเพ็ญเพียรพุทธมรรคนั้น การใกล้ชิดกับกัลยาณมิตรเป็นเรื่องที่สำคัญ อาจารย์อิเคดะได้กล่าวไว้ว่า ทำหน้าตาเหมือนเห็นด้วยกับเรา พอเข้ามาใกล้ก็ทำลายความศรัทธาโดยใช้วาจาที่ช่ำชอง คิดแต่ว่าจะทำอย่างไรให้เราถอยศรัทธา นี่ก็คืออกัลยาณมิตร เพื่อนชั่ว นี่แหละ คือศัตรูที่ยิ่งใหญ่ต่อความสุขหรือการบรรลุพุทธภาวะของเรา ตรงกันข้าม ผู้ที่พยายามสอนเรื่องความศรัทธา พร้อมกันนั้นก็ปฏิบัติและศึกษาธรรม ด้วยกันให้เข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้น และก้าวไปสู่การเผยแผ่ธรรมะที่ถูกต้องด้วยความสามัคคี ผู้คนเช่นนี้คือเพื่อนดี สมาคมโซคาเป็นที่รวมของเพื่อนดีที่ยิ่งใหญ่ ถาม ธงสามสีที่ปักอยู่ตามอาคารสมาคมนั้นมีความหมายอย่างไร ตอบ ธงสามสีที่พวกเราคุ้นเคยกันนั้น ถูกออกแบบขึ้นมาเป็นครั้งแรก โดยการนำเสนอของอาจารย์อิเคดะ ในการประชุมระดับหัวหน้าฝ่ายผู้ใหญ่หญิงครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 28 เมษายน คริสตศักราช 1988 ว่า ขอให้ออกแบบธงที่สอดคล้องกับยุคสมัย ในลักษณะที่มีความสดใสและสว่างไสว สามสีของธงคือ แดง เหลือง และน้ำเงินนั้น ก็มีความหมายหลายอย่างด้วยกัน สำหรับสมาคมโซคาได้แสดงออกถึงความหมายของสีดังนี้ สีแดงหมายถึงชัยชนะ สีเหลืองหมายถึงรุ่งโรจน์ สีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพ สำหรับคณะผู้ใหญ่หญิงแล้ว สีแดงหมายถึงความสุขและความสามัคคี สีเหลืองหมายถึงใฝ่หาธรรม และสีน้ำเงินหมายถึงบุญกุศล ถาม การเข้าเรียนในโรงเรียนที่เกี่ยวข้องกับศาสนาไม่ดีใช่ไหม ตอบ ความศรัทธาส่วนบุคคลกับการเข้าเรียนในโรงเรียน เป็นเรื่องที่พูดกันคนละเรื่อง การเข้าเรียนในโรงเรียนในตัวของมันเองก็ไม่ได้หมายถึงว่า เราจะเข้าไปศรัทธาในศาสนาของโรงเรียนนั้น ฉะนั้นไม่ควรที่จะไปคิดอย่างคับแคบว่าจะเป็นการกระทำหมิ่นประมาทธรรม เพราะการหมิ่นประมาทธรรมนั้นก็คือการทำให้ธรรมะที่ถูกถ้วนแท้จริงเสียหาย ในการใช้ชีวิตในสังคม ก็มีกรณีเช่นเดียวกับที่กล่าวมาแล้วนี้เป็นจำนวนมากเช่นกัน เป็นต้นว่า การเข้าไปรับการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอื่น จะไม่เป็นการหมิ่นประมาทธรรมหรือ เราไปโรงพยาบาลก็เพื่อที่จะรับการตรวจรักษา จึงแน่นอนว่าจะต้องไม่เป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทธรรม อย่างไรก็ตาม พุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินนั้น เป็นเรื่องที่มีเหตุและผล